สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนนับ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ค่ะ หลังจากที่เราฝึกนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ จาก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้จำนวนนับ สามสิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบ ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ก็จะมีอะไร มีขนมเค้กใช่ไหมคะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีขนมชิ้น ขนมเค้กทั้งหมด สิบ ชิ้นในหนึ่ง ในหนึ่งกองนะคะ หรือในหนึ่งบล็อกนะคะ ต่อไป หนึ่งสิบแล้ว สองสิบ สามสิบ นะคะ หรือเราจะอ่านเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็จะมีขนม อ่า มีขนมเหลืออยู่ข้างนอกที่ยังไม่ได้เป็นกองที่สมบูรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดิมเท่าไหร่เอ่ย ครูจอยมีขนมอยู่ทั้งหมด สามสิบ กับ หนึ่งชิ้น นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด สามสิบ เอ็ด นะคะ หรือ สามสิบเอ็ด ก็ได้ แต่เราจะนิยม อ่านเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหลังตัวเลขอื่นว่าเอ็ดนะคะ อย่างเช่น สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้ามีเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะ เราจะอ่านนิยมอ่านเป็นเอ็ดนะคะ ก็จะมีขนมทั้งหมด สามสิบ ชิ้นกับอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็น สามสิบเอ็ด นะคะ ถ้าครูจะมีขนมทั้งหมด สามสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น ครูจะก็จะมีขนมทั้งหมด สามสิบ กับ สอง ใช่ไหมคะ สามสิบ กับสอง เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น สามสิบสอง นะคะ แล้วถ้าครูจะมีขนมอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ชิ้น แล้วเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง ครูจะก็จะมีขนมทั้งหมดที่ มี สามสิบ เต็ม สามสิบ ชิ้นกับอีก สามสิบ ชิ้นนะคะ มีขนมเต็มทั้งหมด สามสิบ กับอีก สาม ชิ้น นะคะ รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบ สาม ใช่ไหมคะ อ่า แล้วถ้าครูจะมีขนมที่ สามสิบสาม ชิ้นแล้วล่ะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เป็นครูจะมีขนมทั้งหมด สามสิบ กับอีกกี่ชิ้น สี่ ชิ้น รวมกันเป็น สามสิบสี่ ชิ้น อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มขึ้นจำนวนทีละหนึ่งจาก สามสิบ ใช่ไหมคะ แล้วครูจะมีขนมที่ สามสิบสี่ ชิ้น เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเป็น สามสิบ กับห้า นะคะ ก็จะรวมเป็นเท่าไหร่เอ่ยสามสิบห้าแล้วถ้าครูจะเพิ่มขนมเข้าไปเรื่อยๆสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดครูจะมีขนมเค้กทั้งหมดสี่สิบแปดชิ้นใช่ไหมสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหรือสิบ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้า ห้าสิบยังไม่เต็มใช่ไหมคะเพราะยังไม่ครบสิบใช่ไหมคะก็จะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหรือหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบไม่ผิดนะคะ แต่ครูจะขอนับตามสมัยนิยมนะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเริ่มครูจะมีขนมที่สี่สิบแปดชิ้นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเป็น สี่สิบ กับ เก้า นะคะสี่สิบกับเก้ารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่สิบเก้าแล้วถ้าครูจะเพิ่มขนมขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ มีขนมอยู่ทั้งหมดห้าสิบชิ้นเลยก็เป็นห้าสิบกับศูนย์หรือเป็นจำนวนเต็มห้าสิบใช่ไหมคะเราจะเรียกสิบ ยี่สิบ สามสิบว่าเป็นจำนวนเต็มนะคะ เด็กๆลองมาดูกันนะครูจะเริ่มนับ จากตรงนี้นะทำสัญลักษณ์ให้เห็นว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครูจะมีอมยิ้มทั้งหมดสิบอัน นะคะมีอมยิ้มทั้งหมดสิบอันอยู่ทั้งหมดกี่อันกี่วงเอ่ย อ่ามีทั้งหมดสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไหมคะ ไม่ใช่เพราะไม่ได้เต็มสี่สิบใช่ไหมคะเรามานับซิคะว่าสิบที่เกินไปจากสามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบแล้วเป็นสามสิบเท่าไหร่เอ่ยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วก็สามสิบ แปด นะคะเราจะสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก มีเลขอะไรเอ่ยเลขสามกับเลขแปด ใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นตัวเลขไทยล่ะคะ สามสิบ แปดแล้วตัวหนังสือ สออามสามสออิบสิบ ปแอด แปด สามสิบ แปดนะคะ อ่าก็จะมีอะไรบล็อกไม้หนึ่งสองสาม สี่ อ้าวแล้วมีเกินจากสี่ไปเท่าไหร่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม มีบล็อกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะสี่สิบสามเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกมีเลขสี่กับเลขสามนะคะสี่กับสามตัวเลขไทยสี่ สามนะคะตัวหนังสือสออีสี่แม่เอกสี่สออีบอสิบสออามอสาม สี่สิบสามนะคะ เด็กๆเห็นได้ว่านะคะจากจำนวนนับนะคะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบ มันเป็นจำนวนนับที่ยังไงคะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือจากคำที่เราพูดได้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ